ต้อนรับคุณเข้าสู่คลิปเยี่ยมชมโครงการค่ะ วันนี้พาคุณมาดูคอนโดมิเนียมนะคะ ในโซนของ BTS แบริ่ง ค่ะ ซึ่งบอกก่อนเลยว่าที่นี่พิเศษมากๆ ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอน เพราะเป็นคอนโดมิเนียม low rise ที่เน้นขายห้องแบบ loft ค่ะ ceiling ของเขานะคะ ในห้องพักเนี่ย 4.3 เมตรค่ะคุณ ที่นี่คือ Thames Residence ค่ะ ที่บอกว่าอยู่ในโซน BTS แบริ่ง ก็เพราะว่า location ของตรงนี้นะคะ อยู่ใน แบริ่ง ซอย 5 ค่ะ ห่าง BTS สักประมาณ 800 ถึง 900 เมตรนะคะ แล้วก็ตัวซอย 5 เนี่ย ก็ยังทะลุไปที่ซอยลาซานที่อยู่ข้างๆกัน หรือว่าสุขุมวิท 105 ได้ด้วย เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะใช้รถส่วนตัว หรือว่าใช้รถไฟฟ้า ก็สะดวกสบายไม่แพ้กัน รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกที่อยู่ใกล้ๆโครงการด้วยค่ะ ร้านค้าย่อย ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ มีให้เลือกหลายแนวเลยทีเดียวแหละ ส่วนห้างสรรพสินค้าใหญ่นะคะ นี่เลย ตรงโซนบางนา เซ็นทรัลบางนา และอีกหน่อยมีห้างใหญ่ยักษ์ของเดอะมอลล์เพิ่มเข้ามาอีก หรือว่าจะออกไปทางเมกะบางนาก็ได้นะ อยู่ตรงนี้ขับรถแป๊บเดียวก็ถึง แล้วก็ที่สำคัญอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจก็คือโซนนี้แบริ่งลาซานโรงเรียนนานาชาติระดับอินเตอร์ เยอะเลยทีเดียว ใครมีครอบครัวนะ หรือว่านักลงทุนน่าสนใจค่ะ เพราะราคาที่เนี่ย จับต้องได้ มาเดี๋ยวไปดูกัน นี่แหละค่ะ โฉมหน้าของ Thames Residence ค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่านี่คือคอนโดมิเนียม low rise 6 ชั้นครึ่งนะคะ สงสัยไหม ทำไม low rise ไม่เป็น 8 ชั้นเหมือนชาวบ้านทั่วไป ก็เพราะว่า ceiling ของห้องพักค่ะ ที่สูงถึง 4.3 เมตร เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ความสูงโดยรวมของอาคารเนี่ย ถึงจะเป็น 6 ชั้นครึ่ง แต่ว่าก็คือเท่ากับ 8 ชั้นของคอนโดทั่วไป และที่นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือ พอจำนวนชั้นน้อยแล้วเนี่ย ห้องพักก็จะน้อยด้วย คุณได้ความเงียบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัว ดูงานดีไซน์ค่ะ จะเป็นแนวของ Art Deco นะคะ สไตล์ยุโรป ซึ่งก็สอดคล้องกับชื่อของโครงการ Thames Residence มาจากชื่อของแม่น้ำที่อยู่ใจกลางมหานครลอนดอนนั่นเอง ดูการตกแต่งด้านหน้าค่ะ ฟาสาดเนี่ยใช้กระจกเยอะมาก เพราะฉะนั้นก็จะได้ความหรูหรา แล้วก็ดูโปร่งสบายตาด้วย ส่วนการแบ่งพื้นที่ใช้งานของอาคารนะคะ 6 ชั้นครึ่งเนี่ย ชั้นล่างก็จะเป็นส่วนของที่จอดรถค่ะ จำนวนห้องน้อยใช่ไหม เพราะฉะนั้นพื้นที่จอดรถก็จะได้อัตราส่วนที่สูงด้วยสักประมาณ 70-80% เลยทีเดียวนะ แล้วก็จะมีส่วนของโถงล็อบบี้นะคะ ส่วน Facility นะคะ ยกขึ้นมาไว้ชั้นบนค่ะ นี่คือบริเวณชั้น 6 นะคะ ก็จะเป็น Sky Pool ค่ะ ออกแบบให้เป็น Infinity Edge Pool ด้วยนะ เวลาคุณว่ายน้ำเนี่ย ด้านนี้จะเป็นทิศตะวันตกสามารถดูพระอาทิตย์ตกดินได้เลย แล้วก็ด้านในของตัวอาคารก็จะมีส่วนของ Sky Fitness มีห้องสมุด มี Co-working Space แล้วก็อีกชั้นหนึ่งค่ะ แบ่งเป็น 2 ส่วนขึ้นมาที่ชั้น 6 ครึ่ง นี่ ตรงนี้จะเป็น balcony ค่ะ เป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อน แล้วก็มีส่วนของสวนลอยฟ้า โอ้โห นี่ต้องบอกว่า Facility เขาให้เยอะนะ เทียบกับสัดส่วนของห้องพักทั้งหมดคุณใช้งานได้สบายเลย ส่วนชั้นอื่นๆ ที่อยู่อาศัยเนี่ยเริ่มตั้งแต่ชั้น 2 ถึงชั้น 6 ค่ะ โดยที่ 2 3 4 เนี่ยจะเป็นห้องแบบ loft ทุกห้องเลย เพดานสูง 4.3 เมตร แล้วก็ชั้น 5 แล้วก็ชั้น 6 เนี่ยก็จะเป็นห้องแบบธรรมดา แต่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่า ceiling ของห้องแบบธรรมดาที่นี่ก็ 2.65 เมตร โอ้โห สูงกว่ามาตรฐานทั่วไป อยู่สบายอย่างแน่นอน แต่ว่าถ้าจะให้สบายที่สุดต้องเป็น loft ไปดูกันค่ะ สวรรค์ของเรา ห้องแบบ loft ค่ะ ceiling เนี่ย 4.3 เมตร โอ้โห คือได้บรรยากาศการอยู่อาศัยเหมือนอยู่บ้านอะไม่เหมือนอยู่คอนโด อ่ะ แล้วทีนี้มาดูการวาง layout ของห้องแล้วก็สิ่งต่างๆ ที่โครงการเขาจัดเตรียมไว้ให้ พร้อมกับห้องพักห้องนี้ได้อะไรบ้าง ส่วนใหญ่เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เป็น fully fitted นะคะ อย่างเช่น อันเนี้ยหรูหรามาก ชุดครัวชุดนี้ได้นะคะ เนี่ยเป็นรูปตัว L แล้วก็ top เนี่ยเป็นแกรนิตนะ ข้างบนเนี่ยชั้นวางของพวกนี้ได้หมดเลย รวมถึง sink เตาไฟฟ้า เครื่องดูดควัน แล้วก็ฝั่งหนึ่งจากห้องครัวก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ มาดูก่อน แล้วก็มาถึงไฮไลท์ของเราแล้ว Living Room ที่ โอ้โห มันสบายมากๆอ่ะ แล้วก็ด้านนี้มีระเบียงด้วยอ่ะ โห ระเบียงใหญ่เลยอ่ะ โอ้โห ราวกันตกตรงนี้นะคะ เป็นสแตนเลสแล้วก็กระจก temper ได้ความ modern สวยงามจริงๆ แล้วก็เวลาที่เราอยู่บนห้องนอนเนี่ย เราสามารถมองทะลุผ่าน ออกไปชมวิวทิวทัศน์ด้านนอกได้เลยอะ่ะ บนชั้นลอยนะคะ ตรงส่วนนี้เป็นเตียง อันนี้เป็นวัสดุตกแต่งนะ คุณหามาตามที่คุณชอบ แต่ว่านี่ด้านนี้ Walk-in Closet จัดให้แบบนี้ค่ะ ใครที่ชอบการอยู่อาศัยในบรรยากาศที่โปร่งสบายแบบนี้ต้องรีบเข้ามาดูค่ะ และจะบอกว่าราคาน่าสนใจจริงๆ คิดออกมาเป็นราคาต่อตารางเมตรแล้วเนี่ยสักประมาณ 70,000 เท่านั้นเอง คิดดูแล้วกันแล้วได้ห้องแบบนี้ หรือถ้าใครที่โอ้ขี้เกียจเดินขึ้นลง อยากได้ห้องแบบธรรมดาที่ไม่ธรรมดาอย่างที่บอก ceiling 2.65 เมตรเนี่ยก็เข้ามาดูได้มีทั้งแบบ one bedroom แล้วก็ two bedroom ให้เลือกด้วย location ของตรงนี้ใกล้ BTS แบริ่ง รองรับไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยของคนรุ่นใหม่ได้อย่างสบาย รวมถึงกลุ่มครอบครัวด้วยนะคะ ต้องเข้ามาดูค่ะ เพราะว่านอกจากราคาที่น่าสนใจแล้วเนี่ย ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วย พิเศษยังไงต้องเข้ามาคุยที่โครงการ แล้วคุณจะรู้ว่าห้องแบบนี้กับราคาแบบนี้คุณชั่งน้ำหนักดูแล้ว รับได้ไหมสำหรับที่นี่ Thames Residence ขอบคุณมาก ๆ นะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ